เดี๋ยวนึงพี่จะปิดกล้อง
บ่ บ่ได้เปิดสวิตช์ไฟให้มันดัง
ปิดกล้อง
เอาภูมิมันคือย่นนั่นน่ะภูมิ มันคือย่นแล้วว่าสิเหลือเท่านั้น ที่จริงมันยาวกว่านั้นเหรอ เออ คือเอามาอีก เอามาอีกได้อยู่ เอามาอีก
เสียง
ที่บ้าเหรอ
นี่ นี่ถึงนี่
โอ้ย
เบ็ดหักที่เรียบร้อย เอา เบ็ดหักไปแล้วเนาะ กระโดดแม่ง เออ เอาไปดิพี่ เอ้ย ภูมิ
เอา เดี๋ยวนะพี่ นี่ นี่ เอา ถ่ายไป พิมพ์ พิมพ์ จับกล้องหน่อยนะพิมพ์ พิมพ์จับกล้อง ถ่ายคลิปอยู่นะ
เออฮะ
นี่กัน เอา คืออยู่ลงไปอีกแล้ว
เอานี่ เอานี่
เดี๋ยวไปเร็วนึง
เอานี่ก่อน เขามีเฮ็ดให้เลย
ก็ปิดเสียงดัง
เอา ไอ้หลินก่อน
นี่กล้องสุดเลยเนี่ย
ให้กล้องสุด
เอา ไอ้มันหลินเนี่ย
โอ้ ดู
เดี๋ยวอีกตีหลัง
เอ้ย อย่าไปหาดอก
นอนซึมเศร้า แม้แต่หมาเราก็ยังซูมไม่เว้นนะครับ อ่ะ ปิดคลิปให้ดิ ปิดคลิป ปิดคลิป โอ้โห ไอเต็มกล้องเลย ทัชสกรีน ด้วยลายมือหมา ปิดคลิปให้ดิ เอา กด ทัชสกรีน ปิดคลิป แตะ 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 จมูก
คือมาฮอดแล้วมันบ่เห็นคนมันลักเมียได้ปานนี้
แตะ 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 แตะ
อัน